สวัสดีค่ะ มัซีมาแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะมัซีก็นำเพลงมาฝากอีกหนึ่งเพลงนะคะ นั่นก็คือเพลงชะนีห้อยโหนค่ะ เรามาฟังเพลงชะนีห้อยโหนกันเลยนะคะ เสียงชะนีห้อยโหนย่อนตัวไปหาลมโชย ร้องเรียกผัวโวยผัวโวยไปตามประสา โอมาเธอมาแม่มา พี่จะพาไปสวนมาลี โอมาเธอมาแม่มา พี่จะพาไปสวนมาลี รับรักกับพี่พี่นี้ในวงฟ้อนรำ เสียงชะนีห้อยโหนย่อนตัวไปหาลมโชย ร้องเรียกผัวโวยผัวโวยไปตามประสา โอมาเถิดมาแม่มา พี่จะพาไปสวนมาลี โอมาเถิดมาแม่มา พี่จะพาไปสวนมาลี รับรักกับพี่พี่นี้ในวงฟ้อนรำ เพลงชะนีห้อยโหนนะคะ ก็เป็นเพลงที่ เล่าเรื่องราวสนุกสนานอีกเพลงหนึ่งนะคะผู้กำกับก็สามารถให้ลูกเสือเนตรนารีแสดงท่าทางประกอบตามเนื้อเพลงได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมัซีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ